เฮ้ย กลกระจอก จะโชว์อะไรก็รีบโชว์ว่ะเสียเวลา
โอเคครับ ขออนุญาตนะครับคุณผู้หญิง ขอมือคุณผู้หญิงหน่อยนะครับ
เฮ้ย แหวนนั้นมันห้าแสนเลยนุ้ย มึงเอาไปไว้ไหนวะ
ใจเย็นก่อนครับคุณผู้ชาย นี่เป็นเพียงแค่มายากล เดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ทุกอย่างก็จะกลับมาเป็นปกติ
และกลต่อไป กล่องล่องหนค่ะ
ขออนุญาตคุณผู้หญิง ขึ้นไปเล่นเกมร่วมกับเราด้วยนะ
เฮ้ย เมียกูไปไหนอะพลอย พลอย มึงเอาพลอยไปไว้ไหน ฮะ มึงบอกกูมาเลยนะ ถ้าไม่งั้น มึงมีเรื่องแน่
งั้นวันนี้ผมขอจบโชว์เพียงเท่านี้นะครับ
เฮ้ย
ทำไมเขาถึงทำกับคุณแบบนี้ล่ะ
บ้านฉันเป็นหนี้เขาอะ แม่ก็เลยบังคับให้แต่งงาน แต่ฉันไม่ได้อยากแต่งเลยนะ
งั้นผมจะช่วยคุณเองนะ
คุณดีกับฉันจัง ขอบคุณคุณมากเลยนะคะ แต่ว่า ฝั่งนู้นเนี่ยเขามีอิทธิพลมากเลยนะคะ ฉันกลัวว่าคุณจะเป็นอันตรายอะ
ผมไม่กลัวหรอกครับ
ทำไม ผู้หญิงคนนี้มาอยู่นี่อ่ะ สามีเธอตามหาอยู่นะพัด แกจะทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เอ่อ งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
ไม่ ผมจะไม่ยอมให้คุณแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นเด็ดขาด
พัด เขาเป็นแฟนกัน แกไปยุ่งอะไรเรื่องของเขาเนี่ย
ไอ้ ผมจะพาเขาไปทัวร์กับเรานะ
ฉันไม่เอาด้วยหรอกนะ
พลอย ผมจะให้คุณมาเป็นผู้ช่วยผมนะ
แล้วฉันน่ะ
ก็มีผู้ช่วยสองคนไง เดี๋ยววันนี้ผมจะสอนกลหายตัวนะ ชอบไหม
นี่แกคิดจะเอาพลอยมาแทนที่ฉันใช่ปะ ฉันทำงานกับแกมาตั้งหลายปี แกไม่เคยเห็นค่าอะไรเลย พอมีผู้หญิงคนนั้นเข้ามา แกก็ถีบหัวฉันส่ง นี่คงลืมไปแล้วปะ ว่าเราผ่านทุกข์ผ่านสุขอะไรกันมาบ้าง ตอนนี้แกคงเห็นผู้หญิงคนนั้นสำคัญกว่าฉันแล้วสิ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะไอซ์ ก็ผมบอกแล้วไงว่าจะให้คุณกับพลอยสลับกันเป็นผู้ช่วยอ่ะ คุณทำคนเดียวมันจะเหนื่อยเอานะ
แล้วความรู้สึกของฉันนะพัด แกเคยคิดบ้างปะว่าความรู้สึกของฉันมันจะแย่แค่ไหนอะ
เจ็ดหนึ่งห้าห้า ไปได้เลยค่ะ
กลับบ้านกันเถอะที่รัก
นี่คุณ โอ๊ย
จำหน้าว่าที่สามีไม่ได้หรอ
ปล่อยฉันบอกให้ปล่อยมันไง
คุณอย่าคิดนะพลอย ว่าครั้งเนี้ยผมจะปล่อยคุณไปง่ายๆ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
ไอ้ ไอ้ เธอช่วยฉันหน่อยนะ ผู้ชายคนนั้นน่ะจะจับฉันไปอ่ะ
ได้สิ ฉันจะช่วยเธอเอง งั้นเธอเข้าไปหลบในกล่องก่อนสิ ไม่น่าจะมีคนเห็นหรอก
คุณ คุณเห็นผู้หญิงตัวเท่านี้ไหมอ่ะผมเห็นเธอเข้ามาในห้องนี้
คุณเป็นอะไรกับเธอล่ะ
ผมเป็นสามีเธอ ถ้าคุณช่วยผมเนี่ย ผมจ่ายให้ไม่อั้นเลย
อยู่ในกล่อง
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ผมขอซื้อกล่องนี้แล้วกัน
ไอ้ ทำไมคุณมาอยู่นี่อ่ะ วันนี้เป็นคิวการแสดงของพลอยไม่ใช่เหรอ
ฉันก็มาแสดงแทนพลอยไง คือ ฉันเห็นว่าพลอยกลับบ้านไปกับสามีแล้วอะ พัด พัดลูกค้ารออยู่นะพัด
หยุดนะ นั่นมันกล่องมายากลของผม เอาคืนมา ไม่งั้นผมแจ้งตำรวจแน่
ก็แจ้งดิ กล่องเนี้ย ผมซื้อมาอย่างถูกต้อง ถ้าไม่เชื่อเนี่ย ก็ไปถามลูกน้องคุณได้เลย ผมจ่ายเงินเธอละ
ผมไม่ขาย
เงินไม่พอใช่ปะ เอาเงินนี่ไป แล้วอย่ามายุ่งกับฉันอีก ถ้าไม่งั้นละก็ ฉันฆ่าแกแน่ <laughs> ไอ้กลกระจอกกระจอกของแกเนี่ยเอาไว้หลอกเด็กเขาวะไอ้ปัญญาอ่อน เฮ้ย โถ่ไอ้
ผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุด เท่าที่ชีวิตผมจะทำได้
โอ๊ยทำบ้าอะไรของเธอเนี่ยมาป้อนนมลูกในที่สาธารณะไม่อายคนอื่นเขาหรอ
พอดีว่าฉันหาที่ให้นมลูกข้างนอกมันไม่มีเลยอะค่ะ ก็เลยต้องมาให้ในนี้ขอโทษด้วยนะคะ
เด็กจะหิวอ่ะก็ปล่อยมันหิวไปสิหิวแค่เนี่ยคงไม่ตายหรอกมั้งถ้าอยากป้อนอ่ะก็ออกไปป้อนข้างนอกนู่น ไร้มารยาทที่สุด
สังคมสมัยนี้เนี่ยทำไมต้องมีแต่มนุษย์ป้าไร้มนุษยธรรมและเห็นแก่ตัวแบบนี้ด้วยนะ ไม่เข้าใจเลย
สังคมสมัยนี้เนี่ยคนแสงเรื่องชาวบ้านก็เยอะเหมือนกันนะคะ หรือว่า คุณชอบมองอะไรแบบนี้
นี่เจ๊
จะทำอะไรอ่ะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยเขาจะรังแกฉันค่ะ
นี่คุณ ขอโทษนะคะ ฉันว่าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยคงคุยไม่ค่อยสะดวก เดี๋ยวฉันคุยเองดีกว่า คุณพี่คะ เขาป้อนนมลูกเขาเนี่ยแล้วมันเกี่ยวอะไรคุณพี่ด้วยคะ คุณพี่คิดว่าเขาจะบังคับให้ลูกเขาหยุดหิวได้เหรอคะ ถ้าคุณพี่ไม่อยากมองอ่ะ คุณพี่ก็หันไปทางอื่นสิ
แล้วทำไมไม่ออกไปป้อนข้างนอกหรือไปป้อนในห้องน้ำก็ได้นี่อ๋อเห็นแล้วขยะแขยง
คุณพี่นี่คงไม่ได้โตมาด้วยนมแม่สินะ
เจ๊ครับ พ่อแม่เจ๊ไม่เคยสอนหรอว่าให้ฟังภาษาคนพูดภาษาคนนะ
แกเรียกใครเจค่ะอีหน้ายาว
เจ๊ก็เห็นไม่ใช่เหรอว่าข้างนอกแดดมันร้อนขนาดไหนเจ๊ก็ยังไล่เขาไปป้อนนมข้างนอกอีก ผมขอถามอะไรเจ๊หน่อยเถอะ เจ๊เคยทานข้าวในห้องน้ำไหม แล้วถ้าเคยเนี่ยให้ผมเลี้ยงข้าวให้ไหม แล้วเจ๊ก็ไปกินข้าวในห้องน้ำเลยเอาแบบนั้นไหม
นี่แก พร้อมคะ ให้นมลูกต่อเลยนะ เดี๋ยวพี่บังให้ ขอบคุณนะคะ
เจ๊ครับ ผมขอพูดอะไรกับเจ๊หน่อยเถอะ เรื่องบางเรื่องเนี่ยถ้าเจ๊ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรแต่เรื่องที่เจ๊ควรจะรู้ไว้เนี่ย คือหลักตรรกะความเป็นคน ถึงแม้คนเราจะมีการศึกษาที่สูงขนาดไหนหรือว่าแต่งตัวดีขนาดไหนเนี่ย แต่ถ้าไม่รู้จักตรรกะความเป็นคน คนคนนั้น ก็ไม่สมควรจะถูกเรียกว่าคนหรอกนะจะบอกให้
ใช่ แต่งตัวดีแต่นิสัยแย่ คนแบบเนี้ยต้องเจอดีก็สักวัน
ลบออกให้หมด
พี่ทำอะไรเนี่ย
แต่งตัวแบบเนี้ยคุณคิดจะหาผัวใหม่เลยหรือไงฮะ ฮะ แสดงว่าคุณคงรู้สินะว่า investor ที่ผมจะพาคุณไปเจอเนี่ยเป็นผู้ชาย
พี่พูดบ้าเลยเนี่ยฉันแต่งตัวอย่างนี้เพราะว่าฉันมั่นใจ
แต่ก่อนหน้านี้คุณไม่ได้แต่งตัวแบบนี้นี่
เอ้า ก็ฉันเพิ่งซื้อชุดมาวันนี้นี่
<laughs> ซื้อชุดมาใหม่ซะด้วย คิดจะอ่อยผู้ชายเลยหรือไง ผู้หญิงแบบคุณเนี่ย มันแผนสูงจริงๆเลย ไปเปลี่ยนชุดซะ แล้วก็เปลี่ยนให้เห็นด้วยนะ มาแล้ว เชิญครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อพลอยนะคะ เป็น investor ใหม่ของคุณ
ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณพลอยนี่ สวยมากๆเลยนะครับ ผมนึกว่า investor ที่จะมาเจอผมในวันนี้เนี่ย เป็นผู้ชายดูมีอายุซะอีก ไม่คิดว่า จะมีนักลงทุนสาวสวยแบบนี้อยู่ด้วย
ขอบคุณนะคะ
เอ่อ <laughs> ชุดที่คุณพลอยใส่นี่ สวยแล้วก็ เซ็กซี่มากๆเลยนะครับ
มันไม่ดูโป๊ไปใช่ไหมคะ เพราะตอนแรกอะพลอยกังวลว่าชุดมันโป๊ไปหรือเปล่า
อ๋อ ไม่เลยครับไม่โป๊เลยแต่ชุดนี้เหมาะกับคุณพลอยมากเลยครับ ถ้ายังไง เชิญเลยครับ
ค่ะ คุณเจเขาดูเป็นคนเอาใจใส่นะคะ
ไม่หรอกค่ะ พี่เจเขาใส่ใจแค่บางคนนะคะ
คุณพลอยครับ ไวน์นี่ผมสั่งมาจากอิตาลี อร่อยมากเลยนะครับลองชิมดูครับรสชาติดีมากเลย
ค่ะ
เออหรือว่า คุณพลอยอยากจะทานอะไรเป็นพิเศษไหมครับเดี๋ยวผมสั่งให้พอดีว่า ผมไม่ค่อยได้เตรียมอะไรไว้เลยครับมีก็แค่ ขนมปังรองท้องขอโทษด้วยนะครับ
พลอยชอบกินของอร่อยอะค่ะ อะไรที่อร่อยเนี่ย พลอยกินได้หมดเลย
เออทำไมเราถึงไม่คุยเรื่องธุรกิจกันสักทีล่ะคะ
พวกคุณสองคนนี่ มีความสัมพันธ์ยังไงกันเหรอคะ
อ๋อพอดีฉันกับพี่เจเป็น
เป็นพี่น้องกันนะครับ
พวกคุณสองคนเป็นพี่น้องกันเหรอคะ ฉันนึกว่า เป็นสามีภรรยากันซะอีก ถ้าพวกคุณเป็นสามีภรรยากันเนี่ย ฉันคงต้องเสียดายแย่เลยค่ะ เพราะว่าคนหล่อๆอย่างคุณเจเนี่ยมีภรรยาแล้ว ส่วนเรื่องธุรกิจเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ พวกคุณอยากขยายสาขากันใช่ไหมคะ ฉันสามารถช่วยได้นะคะ ขยายได้ทั่วประเทศเลย
ใช่ค่ะ พอดีว่าพวกเราอยากขยายสาขาให้ได้เยอะที่สุดอะค่ะ
ใช่แล้วครับ ตอนนี้เป้าหมายของเราก็คืออยากขยายสาขาไปให้ได้มากที่สุดแต่ว่าตอนนี้ คนที่นั่งอยู่ตรงหน้าผมอะ สวยมากๆเลยนะครับ
อุ๊ย เออขอโทษนะคะ พอดีว่าซุ่มซ่ามไปหน่อยอะค่ะ
ผ้าอยู่หลังบ้านอะ
แต่ว่าฉันไม่รู้ว่าผ้าอยู่ตรงไหนอะ พี่เจ ฉันขอเตือนในฐานะน้องสาวนะ ไปเอาผ้ามาให้ฉันเดี๋ยวนี้
คุณพลอยครับผมรบกวนคุณพลอยรอแป๊บหนึ่งนะครับพอดีว่าเดี๋ยวผมไปเอาผ้ามาแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
ขอตัวไปดูพี่ชายแป๊บนึงนะคะ
นี่คุณคิดจะทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยมิว
พี่นั่นแหละจะทำอะไร อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าพี่คิดอะไรอยู่อะ
ที่พี่ทำลงไปทั้งหมดเมื่อกี้ ก็เพราะธุรกิจของเราสองคนนะถ้ามิวไม่ช่วยก็อยู่เฉยๆไป
ธุรกิจ ตั้งแต่ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาเนี่ยฉันไม่เห็นพี่จะคุยเรื่องธุรกิจเลย
นี่สมองมิวคิดได้แค่นี้เหรอ ถ้าสิ่งที่มิวคิดมันไม่ได้ช่วยทำประโยชน์ให้กับพี่มิวก็หุบปากไป
ขอโทษที่ขัดจังหวะนะคะ คือ ฉันต้องรีบกลับแล้วค่ะ มีธุระด่วน
คุณพลอยจะกลับแล้วเหรอครับ
ค่ะ ฉันจะกลับแล้ว ส่วนเรื่องเงินลงทุนเนี่ย คุณไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าฉันตรวจสอบเอกสารแล้วไม่มีอะไรตกหล่นน่ะ ฉันโอนให้คุณทุกบาททุกสตางค์แน่นอน
แต่ว่า เรายังไม่ได้คุยเรื่องรายละเอียดส่วนแบ่งกันเลยนะครับ
เรื่องส่วนแบ่งเนี่ย เราต้องคุยกันสองคนนะคะ แค่เรา แต่ตอนนี้เนี่ย ฉันขอลายนิ้วมือคุณเพื่อยืนยันเอกสารหน่อยค่ะ
อ๋อได้ครับได้สิ นี่ครับเรียบร้อย
ต่อไปถ้าคุณมีอะไรนะคะ คุณสามารถติดต่อฉันผ่านเบอร์ส่วนตัวได้เลย
ขอบคุณครับ
ฉันขอตัวก่อนนะคะ
ให้เกียรติผมเดินไปส่งนะครับ
ยินดีค่ะ
ฉันไม่คิดเลยนะว่าพี่จะทำแผนแบบเนี้ย
ได้ผลดีใช่ไหมล่ะ แล้วตอนเนี้ยอีกไม่กี่วันผมก็จะกลายเป็นเศรษฐีแล้ว แล้วผมจะบอกคุณไว้ตรงนี้เลยนะ ว่าผมจะหย่ากับคุณอย่างแน่นอน
หย่ากับฉัน ฉันไม่หย่า
ไม่ทันแล้วล่ะ เพราะว่าคุณได้เซ็นเอกสารหย่าลงไปแล้ว
ฉันไม่เซ็นตอนไหน
คุณคงลืมไปแล้วสินะ ว่าคุณเซ็นเอกสารนี่ ตอนส่งมอบพอดีเป๊ะ
พี่แอบเปลี่ยนเอกสารเหรอ
ตอนเนี้ย ผมเป็นอิสระจากคุณแล้วล่ะ ถ้าคุณพลอยรู้ว่าผมมีครอบครัวแล้วเนี่ย เธอก็คงไม่ยอมให้เงินลงทุนกับผมอย่างแน่นอน อีกอย่างหนึ่ง ผมไม่อยากให้ส่วนแบ่งกับใครด้วย ฉะนั้นเราสองคนเนี่ยหย่ากันเนี่ยดีแล้ว
อ๋อ ได้ดีแล้วเฉดหัวฉันทิ้งสินะ
รีบเก็บข้าวของเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ออกไปจากบ้านผมได้แล้ว
แต่นี่มันบ้านฉัน
แต่ตอนนี้เป็นของผมแล้ว
คุณนี่เป็นผู้ชายที่เลวที่สุดที่ฉันเคยเจอมาเลย
<laughs> จะรวยแล้วเว้ย สวัสดีครับ
คุณเจใช่ไหมครับ ผมกังเองครับ ที่จะมาคุยเรื่องลงทุนขยายสาขาครับ
อ๋อเออพอดีว่าผมเพิ่งคุยกับเลขาของคุณไปเมื่อกี้นี่เองนะครับ
ผมไม่ได้ส่งเลขามานะครับ
<laughs> คุณต้องรอผมเล่นอยู่แน่ๆเลยนี่ไงครับนามบัตรเขา นี่ฮะ
นี่ไม่ใช่บริษัทผมนะครับ
อะไรนะครับ
เป็นไงบ้างแก
เรียบร้อย ฉันได้ลายนิ้วมือเข้ามาเรียบร้อยละ
ทำดีมากเลยแก เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้แล้วไม่มีผิด ดีนะที่ฉันรู้ตัวก่อน ไอ้เลว
ไม่น่าเชื่อเลยเนาะเป็นถึงเจ้าของบริษัทใหญ่อะแต่กลับโง่ขนาดเนี้ย แต่ยังดีนะแกที่เขาปั๊มลายนิ้วมือไว้ในเอกสารแล้วอะ ก็เท่ากับว่า บริษัทนี้เป็นของแกแล้วยินดีด้วยนะเพื่อน
ขอบใจแกมากเลยนะที่ช่วยอ่ะ
อ้อป้า ขัดใจกินแล้วขัดใจออกไป
นี่อย่างน้องมาลัยปลาตัว
โหป้า โอ้สาดกะ
บะหมี่จิ้นเลยกะ
โอ้ยป้าพวกกินข้าวฟรีก็ดีมากใดละมาถามหาจีนแหมเรื่องมาก ขัดใจกินถ้าจะกินก็กินมากินก็ออกไป มากินกะ กินต้องกิน
โหพลอย นี่อย่างพลอยย่านน่ะ เออป้าน้องสุมาแต่ลูกน้องน้องตอยเนี่ยเจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวน้องไปแปลงเข้ามาให้ใหม่เนอะ
ปี้
อืมป่าต้องเลยมาเพ่มานี่
ปี้
หืม
ป้าเปิ้ลมาขอเขากินเป็นเกิงปีแล้วนะ แล้วเศรษฐกิจตอนเนี้ยถ้ามันดีน้องจะมาว่าอย่างเลยอะแต่อันนี้เศรษฐกิจแย่ลงทุกวันน่ะ และเห็นอย่าง เฮาก็ลำบากอยู่นะปี้แล้วป้าแกก็ยังมาขอกินอยู่เนี่ย
พลอย แต่ป้าเป็นน่าเอ็นดูขนาดเลยนะ เป็นตัวคนเดียวลูกหลานเป็นกับบะหมี่ เป็นได้แก้โพดขายตึงวันฮะ ถ้าจะว่าเฮาลำบากอ่ะ ป้าเปิ้ลลำบากหรือเฮาแฮมนะ ไออย่างที่เฮาช่วยกันได้อ่ะเฮาก็ต้องช่วยกันก้า
เจ้าน้องเข้าใจละ
ไปเอาเดี๋ยวไปคือป้าเปิ้ล
เจ้า
เอา ป้าไปไหนอ่ะ ไปป้า ป้า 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 ป้าจะไปไหนน่ะ น้องแป่งเข้าไปเถอะป้าไปกินก่อนกะ
เตือนหน้าป้ามาไหมเนอะ
พลอยแล้วเดี๋ยวก็เก็บครัวเพี้ยวโต๊ะนี่เห็นเนอะ
เจ้า
นี่เป็นตังที่ป้าเก็บไว้สุดปี เผื่อมันจะช่วยน้องได้ ขอบใจที่ทำให้ป้าได้กินข้าวกูวัน บ่ว่าจะลำบากมอกใด ป้าก็อยู่รอดมาได้เพราะน้ำใจของน้องเขา
เฮ้ย ป้า ป้าป้ามานอนอย่างนี้
พอพอลูกคน
ป้า ป้า ป้า
อุ้ย
เอาไปเอาเข้าไปทางในเอาเข้าไปทางใน ป้าใจจุ่มก่อนเนอะ ใจเย็นๆก็ก็กินก็ได้ค่ะ โอ้สีท่าจะลำเนาะ ป้า ถ้าป้าหิวเมื่อใดอ่ะป้ามากินข้าวที่ร้านน้องได้ตลอดเลยนะ เราต้องเกรงใจเจ้าบ่เป็นหยัง
ขอบใจเจ้า